แต่บัดนี้กำลังจะถูกล้มละลาย ความเป็นไทยในสายอาแดง ดาววินา มีโอกาสถึงล่มสลายเพราะนายทุน ของรักเป็นเรื่องคนดาวเรื่องของรักเป็นเรื่องคนขาว แม่แค่ได้เล่าเอ้าเป็นลาเขาเจ้าคนเดียว นิดหน่อย น้อยใจในความเป็นไทย ไม่รู้ เมื่อไร คนไทยถึงจะรักของไทย ผู้น่าสงสาร สุขภาพไม่ไหวทางด้านทางลงทางของคนไทยทางไทยกำไรโลกลาชาติ รัฐบาลผู้น่าสงสารต้องไปดูงานของรัฐบาลเวียงจันทน์ทางด้านทางลงเข้ม คนกันพอตัวลงลานก็ลงวัฒนธรรม ของตนเอง เดี๋ยวผมนะขอบพระคุณด้วยกันแล้วกันนะขอบพระคุณทุกท่านกันแล้วกันขอบพระคุณคณะเจ้าภาพนะฮะขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะฮะขอบพระคุณไป ยังช่องมหา Channel กันแล้วกันนะขอบพระคุณนะสำหรับวันนี้ที่มาถ่ายลงยูทูบด้วยกันกันแล้วกันนะสำหรับวันนี้ทีมงานรับตังค์มิวสิกขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เอาละครับขอบคุณมากนะครับทุกคน
ครับพี่น้องก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ งานลอยกระทงที่ทางมหาลัย หรือว่าทางโรงเรียนมัธยมสาธิตมหาลัยราชภัฏพระนครเขตบางเขน ได้จัดขึ้นมาก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับครับพี่น้องงานเลี้ยงย่อมมีการเลิกลาครับ ก็ต้องขอจบคลิปลาพี่น้อง FC สายบุญสายรถแห่ทุกท่าน ไปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วโอกาสหน้าพบเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ